สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้หยีจะลงครีมกลางคืนให้ดูนะคะแต่ว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ผิวของหยีเนี่ยสุขภาพผิวอ่อนแอลงนะคะอาจจะเป็นเพราะหยีออกไปเจอมลภาวะที่หนักหน่วงนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งคือนอนดึกตื่นเช้านอนพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะมีสิวขึ้นนะคะก็จะเป็นเรื่องปกติธรรมดาผู้หญิงด้วยกันเนี่ยเขาจะรู้เลยหรือผู้ชายบางคนเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนเราเลยนะคะถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยสุขภาพผิวของเราเนี่ยก็จะแย่ลงนะคะหยีก็จะบำรุงกลางคืนเนี่ยด้วยสามตัวแบบสูตรเร่งรัดเลยนะคะเออปกติเนี่ยจะบำรุงสองตัวเป็นแตงกวาแล้วก็ขมิ้นนะคะแต่ว่าวันนี้ก็จะคือจะบำรุงด้วยตัวสมุนไพรเวียดนามไปด้วยนะคะในกลางคืนกลางวันเนี่ยก็คือทาไข่มุกสมุนไพรเวียดนามเนี่ยค่ะกับกันแดดเป็นปกติอยู่แล้วนะคะเออแต่ว่าพอคืนนี้ก็จะทาเป็นสามตัวก็คือเอามาทาเป็นของกลางคืนด้วยเลยเนาะนี่เมื่อกี้ป้ายไข่มุกไปแล้วใช่ไหมสมุนไพรเวียดนามแล้วก็อันนี้ป้ายแตงกวาต่อนะคะเออคือเหยียบทาง่ายๆนะคะก็คือป้ายพร้อมกันไปเลยส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะคือจะป้ายพร้อมกันไปเลยเพราะว่ามันจะมีความรู้สึกว่ามันจะได้แบบผสมผสานเอออันนี้คือเป็นเป็นเทคนิคของหยีเองเนาะส่วนใครทาทีละขั้นตอนเนี้ยก็คือได้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่ถูกต้องแล้วแหละเออ <laughs> นี่มันแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนจริงๆเลยนะคะนี่ นี่ค่ะ นี่เลยเวลาทานะคะจะบอกว่าเวลาทาสามตัวนะจะบอกว่ามันเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะเพราะว่าครีมไข่มุกอะค่ะของเขาจะเกลี่ยง่ายน้องจะมีเนื้อที่เกลี่ยง่ายอยู่แล้ว แล้วพอมาทากับแตงกวาปกติแตงกวาค่ะจะเป็นครีมที่แบบเข้มข้นมากเลยอะทุกคน น้องก็จะเกลี่ยยากๆหน่อยแต่ว่าพอมาทารวมกับ ไข่มุกนะคะสมุนไพรเวียดนามนั่นแหละเออคือมันแบบเกลี่ยง่ายเลยอะมันแบบ สบายไปเลย นี่เห็นไหม ส่วนถ้ารู้สึกว่าเอ้ยพอทารวมกันแล้วแบบขมิ้นมันบางเนาะไม่สะใจก็แต้มนอกไปได้เลยนะคะ แต้มนอกหรือว่าทาเพิ่มเข้าไปได้เลยนะทุกคนนี่เห็นไหม โบวี่คิ้มนะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งสต็อกนะคะเรทยิ่งแซ่บเนอะเพราะฉะนั้นใช้ได้ไม่งกเลยนี่ ใช้ดีมากเลยนะคะนี่เลยค่ะสามกระปุกของหยีในคืนนี้นะคะในคืนที่รู้สึกว่าสุขภาพผิวเนี่ยมันแย่เนอะเพราะว่าติดซีรีส์โอเป็นคนที่ติดซีรีส์มากตอนนี้นะคะแต่ก็มียอดขายทุกวันเลยนะคะใครที่สนใจอยากลองใช้เนี่ยก็สามารถทักแชทมาปรึกษาหยีก่อนได้ส่วนใครที่อยากหารายได้เสริมนะคะก็ทักแชทมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครอบครัวเราน่ารักอบอุ่นมากเลยนะคะทุกคนมีกลุ่มให้มีป้ายให้นะคะมีลายน้ำมีรูปรีวิวมีแคปชั่นให้เลยนะเออใครสนใจก็ทักแชทมาเลยจ้า